สี่ราศีดวงจะมีโชคลาภเข้ามาแบบคาดไม่ถึง มาฟังคำทำนายดวงชะตาของสี่ราศีนะคะ ว่าจะเป็นดวงชะตาของใครบ้างนะคะ ดวงเด่นมากๆในช่วงนี้จะมีโชคเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณลำดับที่1ชาวเมถุนลำดับที่2ชาวกรกฎลำดับที่3คือชาวราศีสิงห์ลำดับที่4คือชาวราศีกันทั้ง4ราศีนี้นะคะถือว่าดวงเด่นมากๆในช่วงปลายปีนี้นะคะจะมีเรื่องของโชคดีโชคลาภเข้ามาสู่ดวงชะตาแบบกระทันหันหรือมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเป็นโชคดีๆนะคะเข้ามาสู่ดวงชะตาถ้าคุณกำลังหวังอะไรอยู่แล้วไกลเกินเอื้อมมากๆหรือไกลจากตัวคุณมากๆมีโอกาสจะได้นะคะการรอคอยจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คาดหวังอย่างไม่ตั้งใจจะได้มาง่ายๆมีจังหวะฟุกๆโอกาสดีๆเรื่องการงานโอกาสการรับทรัพย์นะคะวนเวียนเข้ามารวมถึงความรักส่งเสริมทำให้ดวงชะตาของคุณก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะสำหรับความสำเร็จทั้ง4กลุ่มธาตุราศีนี้นะคะมีจังหวะฟุกๆมีโอกาสดีๆมีการงานการเงินดีนะคะรวมถึงความรักนะคะเกื้อหนุนดวงชะตาไปต่อได้กับความสำเร็จ4ราศีนี้นะคะดวงเด่นมากๆอะไรที่คาดไม่ถึงมักเข้ามาแบบฟุกๆในช่วงนี้นะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ